นายกก็กำหนดไปแล้วว่าเรามีค่านิยมสิบสองประการ เราอาจจะไม่ได้อะไรจากสิ่งที่ ที่สิบสองอย่างนั้นไม่ได้เป็นเงินเป็นทองไม่ได้อะไรที่มันทำให้เรามี มี อะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมมากนัก แต่สิ่งที่มันจะได้ก็คือสังคมมันจะดีขึ้น สังคมดีขึ้นประเทศชาติดีขึ้น ครอบครัวมีความสุข ความสุขไม่จำเป็นจะต้องร่ำรวยทุกคน เพราะฉะนั้นแนวทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง นะคือการมีภูมิคุ้มกันที่ดี มีความมีเหตุมีผลมีความพอประมาณเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำในวันนี้ก็คือใครที่มีโอกาส ก็ก็ ก็ ใช้โอกาสนั้นให้ดีที่สุดเรียนโรงเรียนดีๆอยู่แล้วก็เรียนให้มันดี นะไม่เกเรไม่เอาเปรียบคนอื่นเขามีคุณธรรม ใครที่ไม่สามารถจะเข้าโรงเรียนที่แพงๆได้อะไรได้ นะก็คงก็ต้องตั้งอกตั้งใจในการศึกษาเราเรียนให้มากขึ้น แล้วศึกษาจากนอกห้องเรียนด้วย นะมันมีหลายช่องทางที่จะต้องเรียนหนังสือให้ได้ วันนี้การศึกษามีหลายอย่างทั้งการศึกษาในภาคบังคับการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัย นะการศึกษาที่จะต้องเร่งต่อยอดสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันวันนี้ประเทศเราขาดแคลนหลายอย่าง ก็อยากจะเล่าให้พวกเราฟังว่าวันนี้ไม่ใช่แค่ในประเทศเท่านั้นเราจะต้องมีการแข่งขันกับนอกประเทศด้วย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคะพบกันในรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ วันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มอบโอวาทนะคะ ให้กับน้องๆ แล้วก็เยาวชนค่ะ สิ่งที่สำคัญในปีนี้นะคะ นอกเหนือไปจากคำขวัญวันเด็กที่ว่าความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตแล้วค่ะ สิ่งที่ได้มีการเน้นย้ำกันมาโดยตลอด นั่นก็คือเรื่องของค่านิยม สิบสอง ประการนะคะ ที่ได้ให้เด็กๆนั้นนำไปปฏิบัติรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆด้วยเช่นกัน หน่วยงานหนึ่งที่มีความสำคัญในการที่จะปลูกฝังเยาวชนให้เติบโตไปในอนาคตมากๆ นั่นก็คือกระทรวงศึกษาธิการค่ะ มีการนำแนวทาง สิบสอง ประการที่ว่านี้นะคะ มาปรับอย่างไรในหลักสูตร วันนี้พูดคุยกันนะคะ กับดรกมลรอดคล้าย เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ สวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เวลานี้นะคะต้องบอกว่าคำว่าค่านิยม สิบสอง ประการนั้นเด็กๆท่องจำกันได้หมดแล้ว เชื่ออย่างนั้นนะคะ ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเองค่ะ สามารถที่จะนำเนื้อหาที่สำคัญ สิบสอง อย่างนี้นะคะ เข้าไปสอดแทรกอยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอนยังไงคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้อง สวัสดีท่านพิธีกรนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านและเนื่องจากวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับก็สวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะครับขออนุญาตเรียนว่าเราเริ่มเรื่องค่านิยม
ค่ะ
สิบสอง ประการเนี่ยโดยมีที่มาว่าเมื่อคณะรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยเราเริ่มจากการเรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ก่อน
ค่ะ
ช่วงนั้นเราพูดถึงเรื่องความเป็นไทยความรักชาติเราเรียนรู้วิชาหน้าที่พลเมืองเพราะว่าเราอยากมีการส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่เป็นระบบที่งดงามสำหรับประเทศไทยพูดถึงเรื่องความปรองดองสมานฉันท์และก็ในช่วงนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้นำเสนอค่านิยม สิบสอง ประการเพื่อให้เด็กไทยเนี่ยได้นำไปประพฤติปฏิบัติซึ่งก็คงไม่ได้หมายถึงเด็กอย่างเดียวก็หมายถึงประชาชนด้วยนะครับในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยเราได้ทำเรื่องนี้โดยบรรจุไปในหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับเนื่องจากเรามีวิชาประวัติศาสตร์มีหน้าที่พลเมืองก็เอาค่านิยม
ค่ะ
สิบสอง ประการเนี่ยสอดแทรกลงไปในหลักสูตรการเรียนการสอนแต่อันที่จริงเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องซึ่งว่าด้วยวิชาการอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาทักษะคุณลักษณะที่เหมาะสมของเด็กไทยเพราะฉะนั้นกิจกรรมสำคัญที่ทำนอกจากบรรจุไว้ในการเรียนการสอนแล้วก็คือเราบูรณาการไปกับทุกวิชานะครับ
อืม อืม
ถ้าเราพูดถึงเรื่องความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราสามารถบรรจุไปในวิชาต่างๆได้พูดถึงเรื่องความมีวินัยพูดถึงเรื่องความการเสียสละสามารถสอดแทรกไปในวิชาต่างๆได้ประการที่สองก็คือเรามีการจัดกิจกรรมเสริมนะครับเช่นกิจกรรม
ค่ะ อืม
เยาวชนอาสาจัดกิจกรรมพี่ช่วยน้องจัดกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นการจัดกิจกรรมเสริมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสำคัญจัดเสาร์อาทิตย์หรือเป็นโครงการเด่นหรือแม้แต่กิจกรรมที่เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับกิจวัตรประจำวันเนี่ยหมายถึง
ค่ะ
ชีวิตประจำวันของเด็กเมื่อมาถึงโรงเรียนเขาก็จะต้อง ไหว้คุณพ่อคุณแม่ก่อนออกจากบ้านมาถึงโรงเรียนจะต้องทำความเคารพคุณครูต้องเข้าแถวรับประทานอาหารต้องเก็บ สิ่งของเครื่องใช้ของเขาให้เรียบร้อยพวกนี้เป็นการฝึกลักษณะนิสัยที่เหมาะสมของเขาทั้งสิ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือสพทเองและกระทรวงศึกษาธิการก็มีกระบวนการจัดการนะฮะเช่นเรามีการจัดพิมพ์หนังสือที่เกี่ยวกับเนื้อหาสาระที่เป็นค่านิยม สิบสอง ประการ ปีนี้เราทำหนังสือวันเด็กแห่งชาตินะครับเป็นหนังสือเมล็ดพันธุ์ของชาติ
อ่าอันนี้นะคะ เมล็ดพันธุ์ของชาติอันนี้คือแจกให้กับเด็กๆทุกคนเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ ครับก็พิมพ์มาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เล่มขณะนี้ก็เผยแพร่ไปเกือบทั่วประเทศแล้วในนี้ก็จะพูดถึงเรื่องค่านิยมสิบสอง
ค่ะ
ประการเกือบจะทั้งเล่มนะครับที่สำคัญเรามีการจัดทำอย่างอื่นอย่างเช่นทำเป็นสื่อเป็นเพลงนะครับประกอบการเรียนการสอนเป็นเพลงทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งอีสานนะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่า
อืม
มีมีลักษณะที่สอดคล้องกับท้องถิ่นอย่างไรหรือแม้แต่ปฏิทินของปีนี้นี่ผมยกตัวอย่างปฏิทินของโรงเรียนโรงหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
อันนี้ปฏิทินอันนี้ก็จะเป็นปฏิทินที่ว่าด้วยเรื่องคุณลักษณะ สิบสอง ประการพอดีสิบสอง
อื
เดือนพอดีแหมช่างคิดเหลือเกินนะฮะเดือนที่หนึ่งก็รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยนะฮะเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆที่เราสอดแทรกเข้าสู่ระบบซึ่ง
มอ๋อ ค่ะ อืม
ก็จะตรงกับแนวคิดซึ่งเราได้มีโอกาสรับฟัง ท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยเราพาเด็กเยาวชนดีเด่นเด็กที่ชนะการแข่งขันต่างๆไป
อืม
เข้าเยี่ยม
ค่ะ
คารวะท่านนายกรัฐมนตรีวันนั้นเนี่ยท่านได้พูดเรื่องหนึ่งซึ่งผมถือว่าเป็นประเด็นสำคัญมากก็คือท่านบอกว่า เรื่องของค่านิยมสิบสองประการเนี่ยการรู้เฉพาะเนื้อหาเนี่ยถือว่าเรารู้กันทั่วแล้ว
อืม
ท่องจำสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็จำได้แต่ประเด็นสำคัญคือทำยังไงให้ทำจนเป็นนิสัย
ค่ะ ให้เกิดการซึมซับเป็นจิตสำนึกอืม
ซึมซับซึมซับเป็นจิตสำนึกซึ่งท่านนายกเสนอแนวคิดซึ่งน่าสนใจมากท่านบอกว่าวิธีทำเรื่องนี้ก็คือต้องคิดถึงคนอื่น
ค่ะ
เพราะถ้าค่านิยมเหล่านี้เราคิดถึงเราเอ๊ะเสียสละเอาเราก็เสียเนี่ยเราไม่เห็นได้อะไรเราต้องมีวินัยเราต้องเข้าคิวช้ากว่าคนอื่น
อืม
แล้วรักชาติเราได้อะไรล่ะแต่ถ้าเราคิดว่าถ้าเราเข้าคิวเรามีวินัย การทำงานมันก็จะเป็นระบบเป็นระเบียบ
อืม
ถ้าเราเสียสละให้คนอื่นคนอื่นก็จะตอบแทนเราในอนาคตหรือถ้าเรารักชาติรักพระมหากษัตริย์เราส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยสังคมจะดีเพราะนั้นวิธีการคือต้องคิดถึงคนอื่นให้คนอื่นื
อ ม
จากแนวคิดสิบสองประการนี้แล้วจะสะท้อนกลับมาถึงเราในอนาคต
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหลักคิดที่ที่ที่ว่าน่าสนใจมากนะครับ
คือหลายคนเนี่ยจะเป็นห่วงว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่ไม่ใช่แค่การมาท่องจำแต่วันนี้ดูจากแบบเรียนของกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าสิ่งที่พยายามจะใส่ลงไปนี่นะคะจะเห็นว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นเหมือนแรงบันดาลใจ
ถูกต้องครับ
นะคะมีตัวอย่างที่ทำให้เด็กๆเขารู้ว่าอ๋อเรื่องราวแบบนี้ก็เป็นหลักค่านิยมที่เราอยากจะให้เขาปฏิบัติคือเป็นให้เห็นเป็นภาพจริงๆ
ถูกต้องครับ
ค่ะนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำยังไงให้เกิดเป็นการทำได้อย่างยั่งยืนคะ
เราจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ตอกย้ำทั้งในกิจวัตรประจำวันของเด็กในโรงเรียนและที่บ้านเราจะต้องทำกิจกรรมเสริมให้เด็กเห็นสิ่งที่เป็นรูปธรรม
อืม ค่ะ
เพราะถ้าเขาแค่ท่องจำเขาก็ท่องจำมันไปเสียสละเอาแค่ไหนสละที่นั่งให้คนบนรถ เราไปช่วยดูแลคนชราวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ทำ เป็นรูปธรรมและที่สำคัญก็คือต้องให้เขาเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อเขาทำแล้วเนี่ยสังคมโดยภาพรวมดีขึ้น
อืม
เฮ้ยไปไหนบ้านเมืองเรามีระเบียบเรียบร้อยนะเวลาถึงเวลาเคารพธงชาติทุกคนยืนเคารพธงชาติพร้อมกันเด็กเด็กไทยสุภาพอ่อนน้อมไหว้พ่อแม่กตัญญูต่อคุณครูอาจารย์เด็กไทยขยันหมั่นเพียรตามที่ท่านนายกแนะนำดำรงตนตามเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
โรงเรียนและสังคมจะต้องชี้ให้เด็กเห็นว่าเห็นไหมล่ะเมื่อพวกเราทำสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยสิ่งต่างๆรอบตัวเรามันดีขึ้นเมื่อดีขึ้นเราก็จะต้องดีขึ้นในอนาคต
อืม ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเองก็จะต้องนำสิ่งเหล่านี้ไปพัฒนาต่อเนื่องเพื่อให้ปลูกฝังเป็นเป็นจิต
ค่ะ
กิจวัตรประจำวันหรือเป็นอุปนิสัยของเด็กไปเลย
เออเกี่ยวไหมคะเหมือนเวลาเราบอกว่าเด็กๆเนี่ยเป็นเหมือนไม้อ่อน
ครับ
เวลาที่เขาทำอะไรเนี่ยเขาจะตามตามเพื่อนกันสมมุติถ้ามีคนไม่เข้าแถวก็เอ๊ะคนนี้ก็ไม่เข้างั้นก็ไม่เข้าบ้างแต่พอมีคนเข้าแถวทุกคนก็จะเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ
ถูกต้องครับและที่สำคัญถ้าวันนี้เราได้ฟัง คำปราศัยของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่เนี่ยท่านก็บอกว่าระบบการศึกษาเนี่ยไม่ได้หมายถึงเฉพาะในระบบโรงเรียนเท่านั้นนะยังมีการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยในโรงเรียนท่านนายกได้ชี้ให้เห็นประเด็นหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจมากก็คือเด็กๆเราอาจจะมีพ่อแม่ที่ไม่ร่ำรวยเราอาจจะไม่สามารถไปเรียนหนังสือไป
ค่ะ อื
สอนเสริมเหมือนคนอื่นแต่ว่าเราต้องมุ่งมั่นสิ่งที่เรามีโอกาสเราอาจจะไม่ได้อยู่โรงเรียนที่ดีที่สุดแต่เราก็
อ๋อ
เรียนกับโรงเรียนที่เหมาะสมกับเราเนี่ยทุกคนเติบโตได้ท่านนายกรัฐมนตรีเองท่านก็ไม่ได้จบโรงเรียนใหญ่โตอะไรนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โรงเรียนวัดนวลนรดิศของท่านก็เป็นโรงเรียนขนาดกลางๆก็สามารถสร้างนายกรัฐมนตรีขึ้นมาได้เด็กๆเรียนในระบบโรงเรียนในขณะเดียวกัน
ค่ะ
นอกระบบโรงเรียนก็คือเราจะต้องมีกระบวนการจัดการศึกษาที่ให้คนในสังคมให้ได้เรียนรู้ถึงค่านิยมสิบสองประการเหล่านี้
ค่ะ
ถ้าเด็กทำแต่ผู้ใหญ่ไม่ทำ เด็กก็จะรู้สึกว่าก็ไม่เห็นจะเป็นประโยชน์อะไรนะฮะผมก็คาดหวังจากสังคมนะฮะว่าผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นแบบอย่างพ่อแม่ก็ต้องเป็นแบบอย่างกับลูกลูกไปไหว้ลูกไปทำความเคารพท่านก็ต้องไหว้ตอบท่านต้องกอดลูกท่านต้องพูดถ้อยคำที่อ่อนหวาน
ค่ะ อืม ค่ะ อา คุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นแบบอย่างด้วยวันนี้เราบอกจะให้เด็กๆทำในสิ่งที่ดีเราต้องเป็นแบบอย่างนะคะและอย่างนี้เราจะมีการประเมินผลยังไงคะท่านเลขาคะว่าสิ่งที่เราได้เดินมานั้นถูกทางแล้วเด็กๆเองได้ซึมซับแล้วก็ได้ปฏิบัติค่ะ
เป็นแบบอย่าง ใช่ ครับผม โดยระบบการศึกษาเองเราก็บรรจุไว้เป็นเนื้อหาสาระหนึ่งของการเรียนเลยนะครับเพราะว่าเด็กๆเขาก็จะได้มีคะแนนมี
ค่ะ
มีเกรดของตัวเองสามารถที่จะนำไปใช้เพื่อ เวลาเรียนต่อเนี่ยเขาจะดูคะแนนคุณธรรมจริยธรรมเหล่านี้อันอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเชิงเชิงทางการเชิงหลักการนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงเด็กเหล่านี้จะต้องได้รับการยกย่องนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีกิจกรรมต่างๆเช่นประกวดโรงเรียนคุณธรรมประกวดเด็ก
อืมอืม
ไหว้สวยเด็กมารยาทดีนะครับมีการรับโล่รับรางวัลซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นการยกย่องเด็กให้เขาภาคภูมิใจแล้วก็เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาจะต้องทำสิ่งเหล่านี้เพราะว่าสังคมมองเขาอยู่นะเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนดี
ค่ะ เออ แหมอันนี้เห็นด้วยค่ะอยากจะฝากไปนะคะคือนอกจากว่าบางครั้งในเวลาการคัดเกรดเข้าโรงเรียนไปนอกจากจะให้เกรดให้โล่กับเด็กที่ได้เรียนดีที่หนึ่งแล้วอยากจะให้นึกถึงเด็กที่เขาเสียสละเด็กที่มีความเอื้อเฟื้อให้รางวัลกับเด็กเหล่านี้ให้เป็นกำลังใจว่าสิ่งที่เขาทำแล้วดีก็จะเกิดเป็นเป็นกำลังใจแล้วก็ทำต่อๆกันไป
ครับผม
อืมนะคะในวันเด็กนี้ค่ะท่านเลขาในฐานะของตัวแทนของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะคะอยากที่จะได้ฝากอะไรให้กับเด็กๆคะ
ครับก็ฝากน้องๆเยาวชนทุกคนนะครับว่าเราตั้งใจจัดงานวันเด็กเพื่อให้เด็กๆทุกคนได้รับทราบว่าเด็กๆมีความสำคัญเด็กๆคืออนาคตของชาติท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงเสมอเราไม่ได้ทำเพื่อวันนี้เด็กๆของเราจะต้องเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่เป็นเป็นผู้นำของสังคมอีกห้าปีข้างหน้าปีสองพันยี่สิบเรา
อืม ค่ะ
เราเข้าสู่อาเซียนห้าปีแล้วเนี่ยวันนั้นเราสู้เขาได้ไหมเราเหนือกว่าเขาหรือเราแพ้เขาเด็กๆจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม
อืม
ตัวอย่างอันนึงซึ่งผมอยากจะนำเรียนก็คือว่าแม้เราจะก้าวสู่การเป็นสมาชิกของอาเซียนหรือประชาคมโลกแต่ว่าชีวิตประจำวันการสร้างความเป็นชาติไทยที่เป็นสังคมที่มีคุณภาพเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเราจะต้อง
ค่ะ
ทำจนกระทั่งสิ่งเหล่านี้ ทำให้พวกเราได้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขหนังสือวันเด็กปีนี้เป็นหนังสือที่มีตัวอย่างให้เห็นตั้งแต่เด็กซึ่งเป็นเด็กที่
อืม
เป็นระดับผู้นำของประเทศเช่น สมเด็จพระเทพรัตน์ว่าตั้งแต่ท่านเป็นเด็กขึ้นมาเติบโตขึ้นมาท่านทำอะไรเพื่อสังคมบ้างเด็กที่เป็นผู้ประกอบหน้าที่ต่างๆจนกระทั่งถึงเด็กบ้านนอกเด็กชนบททุกคนมีบทบาทต่อสังคมทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากก็คือไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนให้นึกถึงความเป็นชาติความเป็นไทยแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ประพฤติตนตามค่านิยมสิบสองประการที่ว่านี้ครับ
ค่ะ นะคะสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะจากแนวทางที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบให้นะคะแล้วก็ที่ท่านเลขาได้กล่าวว่าบางครั้งไม่ได้แปลว่าทุกคนนั้นจะโชคดีเด็กทุกคนที่จะได้มีโอกาสอยู่ในครอบครัวหรือว่าจะมีโอกาสเรียนโรงเรียนแพงๆที่ท่านนายกรัฐมนตรีว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคนที่โชคดีคนที่ประสบความสำเร็จคนที่เก่งไม่ได้แปลว่าต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดแต่ทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่ตัวเองได้และมีอันนี้สำคัญยิ่งกว่าก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทุกคนด้วยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณท่านเลขาด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะของเดินหน้าประเทศไทยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมแล้วก็ติดตามฟังนะคะพบกันได้ สิบแปดนาฬิกาทุกวันแบบนี้ค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ